วันนี้วันดีนะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ ลูก แม่ลูกสาวซาอิ้วทับทิมแดงมณีแดงเพชรดำกับพ่อลูกชายไมยราบจงอางเทาครับ จงอางเล็กเทาแทงหลัง วันนี้ได้มาทั้งหมด7ตัวนะครับ ขาว2เทา3สา1ดำ1 7ตัว และอีกใบหนึ่งกำลังจะฟักเป็นตัวอยู่นะครับเอาไปกกอยู่ครับ ชุดนี้ไม่พลาดแน่นอนครับกัดสายกัด แม่สายกัดพ่อสายแทงหลัง รับรองรับประกันการกัดไม่พลาดแน่นอนครับ เบอร์แข้งล้วนๆสายนี้ ฝากติดตามด้วยครับผม ส่วนท่านที่สนใจก็อีก2เดือนนะครับ2เดือนครึ่ง ตามเบอร์โทรเลยครับ 0933849597 นะครับ ทักมาเลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้ครับ 0933849597 นะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม